สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะที่
ค่ะ
12 มิถุนายนค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะเชื่อว่าในช่วงยามค่ำคืนแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเองนักลงทุนหลายๆท่านนะคะจับตาสถานการณ์การลงทุนในฟากฝั่งของสหรัฐอเมริกาหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาตลาดหุ้นดาวโจนส์นั้นถือว่าทรุดตัวแรงที่สุดนะคะเป็นการปรับลดลงมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมสาเหตุหลักๆก็เป็นเพราะว่านักลงทุนเนี่ยกังวลเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจที่เฟดออกมาระบุว่าจะติดลบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
6.5% แต่อย่างไรก็ตามค่ำคืนวันนี้เริ่มฟื้นอย่างแข็งแกร่งนะคะท่ามกลางตัวเลขเศรษฐกิจที่ไม่สู้ดีจากฝั่งของอังกฤษที่ระบุบอกว่าในเดือนเมษายนเนี่ยทิศทางของการเติบโตของ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
GDP เนี่ยนะคะเรียกว่าไม่เติบโตทรุดไปกว่า 20% จากเดือนมีนาคมด้วยซ้ำไปค่ะ
คือตอนนี้ต้องบอกว่านอกจากจะจับตาในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 กันแล้ว ต้องดูกันด้วยว่าในส่วนของภาวะเศรษฐกิจที่มันมีการปรับตัวลดลงแรง
ค่ะ
อันไหนจะให้น้ำหนักในเรื่องของการที่จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตหรือว่าแม้แต่ตลาดหุ้นมากกว่ากันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะประเด็นดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะเป็นประเด็นที่ทางด้านของนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาหยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะโจมตีหรือว่าตำหนินายเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะยังมีประเด็นที่จะเดินหน้าในเรื่องของการเลือกตั้งด้วยโดยประเด็นดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นประเด็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงต่อจากนี้เป็นต้นไปที่พูดนี้เพราะอะไรนะคะเรื่องของการเลือกตั้งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนจะเห็นได้ว่าเขาเองมีความพยายามที่จะสร้างคะแนนเสียงกลับคืนมาไม่ว่าจะเป็นการสร้างความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งนะคะการที่เข้าไปเกี่ยวข้องสนับสนุนฮ่องกงในการมองถึงกฎหมายความมั่นคงนะคะดังนั้นประเด็นดังกล่าวค่ะเป็นที่จับตาเพราะว่าทางด้านของนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะระบุบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมกิจการหาเสียงนะคะในเมืองทัลซารัฐโอคลาโฮมาในวันศุกร์หน้าแต่ว่าการตั้งเขาเรียกว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าไม่ได้จัดมาหลายเดือนแล้วนะคะและการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ที่หน้าเพจเนี่ยเปิดให้บุคคลเข้าไปลงทะเบียนรับบัตรฟรีเพื่อเข้าไปร่วมฟังการหาเสียงของนายโดนัลด์ทรัมป์แต่ปรากฏว่ามีการระบุข้อความที่ปฏิเสธความรับผิดชอบเกี่ยวกับโรคโควิด
อืม ค่ะ
-19 ค่ะโดยระบุว่าถ้าหากท่านเลือกที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้แล้วเท่ากับว่าท่านและผู้มาเยือนรายอื่นๆยอมรับความเสี่ยงทั้งหมดที่เกี่ยวกับโรคโควิด -19 โดยสมัครใจและตกลงว่าจะไม่เอาผิดกับบริษัท Donald J. Trump for President Inc. นะคะซึ่งก็เป็นรวมถึงบริษัท BOK Center ASM Global ซึ่งเป็นบริษัทในเครือกรรมการเจ้าหน้าที่พนักงานตัวแทนผู้รับจ้างหรือแม้กระทั่งอาสาสมัครของบริษัทเหล่านี้ถ้าหากว่าท่านเจ็บป่วยขึ้นมา
อืม ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งประเด็นที่ติดตามกันนอกเหนือจากนี้ นายโดนัลด์ทรัมป์อย่างที่เล่าไปแล้วค่ะว่าตำหนิเจอโรมพาวเวลด้วยหลังจากที่ออกมาระบุว่าปีนี้เศรษฐกิจจะทรุดตัวติดลบ 6.5% นะคะเป็นภาพที่ส่งผลทำให้นักลงทุนมีการเทขายทรุดตัวกว่า 1,800 จุดเมื่อวานนี้โดยเขายืนยันค่ะทวิตเตอร์เลยนะคะบอกว่าอย่างไรก็แล้วแต่ภายใต้การดำเนินงานของเขาเศรษฐกิจจะฟื้นตัวแน่นอนไตรมาสที่
ค่ะ
3 และจะแข็งแกร่งขึ้นในไตรมาสที่ 4 และจะกลับมาดีในปีหน้า 2564 ค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อของสหรัฐ 2,800,000 ราย เดี๋ยวต้องดูกันด้วยนะคะหลังจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะเปิดให้หาเสียงแล้วที่สำคัญจะไม่แสดงความรับผิดชอบหากเกิดกรณีโควิด-19
ค่ะ
เกิดขึ้นกับคนที่ไปร่วมงานกันด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องดูกันแหละว่าภาพมันจะเป็นยังไงจะมีคนไปเยอะมากน้อยกันอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่ว่าขณะเดียวกันกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็แน่นอนว่าถ้ามันทำให้เศรษฐกิจฟื้นก็อาจจะต้องเดินหน้ากันต่อไป
ค่ะ
เช่นเดียวกับหลายๆประเทศนะคะที่ยังคงมีความมุ่งมั่นว่าหลังจากนี้ทิศทางภาวะเศรษฐกิจอาจจะต้องมีการปรับตัวดีขึ้นไม่ว่าจะทำด้วยกลยุทธ์วิธีการใดก็ตาม ซึ่งล่าสุดนะคะอย่างด้านของญี่ปุ่นเขาก็ออกมาบอกค่ะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นอาจจะมีการผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้จะมีการพลิกฟื้นมากน้อยอย่างไรกันบ้าง ก็ต้องดูปัจจัยที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศกันด้วยนะคะ ขณะเดียวกันนักวิเคราะห์เขาก็มีการคาดการณ์กันด้วยค่ะว่าในไตรมาสปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจของญี่ปุ่นอาจจะมีการปรับตัวลดลงไปค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะ ติดลบกันประมาณ 20% ค่ะ โดยทางด้านของญี่ปุ่นนะคะวันนี้ออกมาเปิดเผยถึงในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะคะว่าหลังจากนี้ทิศทางภาวะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ในส่วนของภาวะโควิด-19 นั้น เริ่มจะมีทิศทางที่คลี่คลายมากยิ่งขึ้นค่ะ มีการประเมินกันด้วยนะคะว่าทิศทางภาวะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นหลังจากนี้ค่ะ น่าจะ ปรับตัวดีขึ้นนะคะ โดยทางด้านของคุณทาโร่อาโซะรัฐมนตรีคลังญี่ปุ่นเปิดเผยค่ะ ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จในการยับยั้งภาวะตกต่ำของเศรษฐกิจ ส่วนการฟื้นตัวจะแข็งแกร่งมากน้อยอย่างไรกันบ้าง ก็ต้องอยู่ที่เงื่อนไขทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ มีการประเมินค่ะว่าภาวะแวดล้อมของเศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้น จะยังคงยากลำบากไปอีกสักระยะหนึ่ง เนื่องจากยังมีความเสี่ยงต่างๆนะคะ เช่นในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะวันนี้ทางด้านของรัฐสภาญี่ปุ่น ได้มีการอนุมัติงบประมาณพิเศษฉบับที่ 2 ซึ่งมีวงเงินสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึง 31.91 ล้านล้านเยน หรือว่าประมาณ 2.98 แสนล้านดอลลาร์ค่ะ ช่วยเพิ่มขนาดของมาตรการต่างๆ ที่มีเป้าหมายในการลดผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม และเป็นทุนสนับสนุนเพิ่มเติมให้กับมาตรการวงเงินราวประมาณ 117 ล้านล้านเยน โดยจะเป็นการสนับสนุนด้านเงินทุนให้กับโครงการใหม่ๆนะคะ ที่จะมุ่งช่วยเหลือธุรกิจ แล้วก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์ ที่มีส่วนสำคัญในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในญี่ปุ่น ซึ่งนักวิเคราะห์คาดการณ์กันด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นจะหดตัวลงมากกว่า 20% ในไตรมาสปัจจุบัน หลังจากที่ร่วงสู่ภาวะถดถอยในไตรมาสแรกของปีนี้ไปแล้วค่ะ
ค่ะเห็นภาพแบบนี้นะคะที่ญี่ปุ่นเขาเตรียมทำหน้ากากที่เหมาะสมกับช่วงอากาศร้อนออกมาด้วยนะคะเพราะว่าใกล้ฤดูร้อนแล้วอยากจะให้คนญี่ปุ่นเนี่ยรักษาในเรื่องของสาธารณสุขด้วยรวมไปถึงป้องกันตัวเองจากโควิดด้วยแต่ก็ต้องระวังอ่ะเพราะมันหายใจยากนะคะทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะเรื่องราวของการท่องเที่ยวถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวได้อย่างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งในประเทศที่อยู่เป็นเพื่อนใกล้เรือนเคียงของเรานั่นก็คือเวียดนามค่ะระบุบอกว่าตอนนี้เตรียมเปิดให้กับสายการบินนะคะและผู้เดินทางระหว่างประเทศเข้าสู่เวียดนามได้แล้วเพียงแต่ว่ามีข้อแม้ค่ะในประเทศที่กำหนดนะคะว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นศูนย์นะคะในระยะเวลา 30 วันที่ผ่านมาละค่ะโดยทางด้านของรัฐบาลเวียดนามนะคะได้มีการประกาศถึงการเตรียมให้บริการเที่ยวบินต่างประเทศในกลุ่มประเทศโซนเอเชียก็คือกวางโจวจีนนะคะไต้หวันโซลเกาหลีใต้โตเกียวญี่ปุ่นลาวและกัมพูชาค่อยๆเริ่มให้มีเที่ยวบินไปต่างประเทศในช่วงปลายเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้ากรกฎาคมค่ะเน้นประเทศที่ปลอดจากไวรัสโควิด -19 นะคะที่มีอัตราของผู้ที่ไม่เขาเรียกว่าคือไม่มีการติดเชื้อไม่มีผู้ติดเชื้อมานานแล้วกว่า 30 วันบริษัททัวร์ท้องถิ่นนะคะระบุบอกว่าตอนนี้เริ่มมีการจองเที่ยวบินจากฮานอยและโฮจิมินห์ไปโซลแล้วก็ปูซานบ้างแล้วล่ะค่ะเวียดนามถือเป็นประเทศหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีการประกาศระงับเที่ยวบินต่างประเทศตั้งแต่ 25 มีนาคมและมีคำสั่งห้ามต่างประเทศเข้าเวียดนามตั้งแต่ 22 มีนาคมนอกจากนี้รัฐบาลยังเตรียมเปิดเกาะฟูก๊กนะคะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวที่รับผลกระทบอย่างหนักด้วยโดยกระทรวงการคลังเวียดนามก็เตรียมยื่นข้อเสนอลดภาษีสิ่งแวดล้อมในน้ำมันเครื่องบินนะคะเพื่อช่วยประกอบธุรกิจการบินให้ด้วยกว่า 30% นะคะซึ่งปัจจุบันอุตสาหกรรมท่องเที่ยวถือเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของประเทศคิดเป็น 9.2% ของ GDP เวียดนามค่ะ
แน่นอนว่าตอนนี้การท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะที่หลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศให้ความสำคัญ อย่างตอนนี้พอเกิดวิกฤตโควิด -19 เราจะได้ยินศัพท์คำใหม่ ๆ Travel Bubble ก็คือในส่วนของการจับคู่ประเทศในประเทศที่มีความมั่นใจว่าจะไม่เกิดโควิด
ค่ะ
-19 นะคะ ซึ่งของบ้านเราก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็บอกว่าเตรียมที่จะทำแบบนี้กับอีก 5 ประเทศกันด้วยค่ะซึ่งวันนี้มีความคืบหน้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ
จากทางด้านของนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินค่ะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะหรือว่าสบค มีการออกมาเปิดเผยถึงในเรื่องของแนวโน้มการท่องเที่ยวหลังจากนี้ค่ะ Travel Bubble ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ที่ประชุมเห็นชอบในหลักการการเปิดประเทศ เพื่อท่องเที่ยวอย่างจำกัดตามที่การท่องเที่ยวเสนอค่ะ แต่ว่าต้องเลือกเป้าหมายนะคะแล้วก็เลือกประเทศที่ควบคุมการระบาดที่ดี และตรวจเชื้ออย่างเข้มงวดตั้งแต่การออกนอกประเทศ จนมาถึงในประเทศไทยค่ะ ซึ่งมีแนวทางในการคัดเลือกนะคะ ก็คือผู้เดินทางต้องซื้อประกันสุขภาพ และมีใบรับรองสุขภาพอย่างละเอียด เมื่อเดินทางมาถึงแล้วต้องไม่ ต้องไม่กักตัวนะคะ แต่ว่าจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดไว้ กลุ่มที่ได้รับอนุญาตเป็นกลุ่มนักธุรกิจค่ะ กลุ่มที่ใช้บริการทางการแพทย์หรือว่า medical tourist ที่มีศักยภาพในการท่องเที่ยวและมีความจำเป็นต้องเข้ามา กลุ่มนักธุรกิจหรือว่านักท่องเที่ยวถ้าเข้ามาจะต้องมีระบบติดตามกันด้วย แต่ว่าทั้งหมดนี้นะคะต้องมีการรอหารือรายละเอียดกับกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงการท่องเที่ยวเพิ่มเติม ก่อนจะออกมามีมาตรการเพื่อบังคับใช้จริงค่ะ โดยประเทศไทยเนี่ยก็บอกว่าถ้าจะมีการทำ Travel Bubble ก็จะนำร่อง 5 ประเทศกันก่อน ก็คือจีน เกาหลีใต้ ไต้หวัน มาเลเซีย แล้วก็เวียดนาม แต่ว่าตอนนี้นะคะก็มีประเทศต้นแบบกันแล้วนะคะ ที่ได้ทำในลักษณะนี้ก็คือนิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียค่ะ ซึ่งทั้งคู่ใช้ชื่อว่า Trans Tasman Travel Bubble นะคะ ซึ่งทั้งสองประเทศตกลงยินยอมให้มีการเดินทางระหว่างกัน โดยไม่ต้องมีการกักตัว แต่ว่ายังคงมีมาตรการตรวจเข้มข้นค่ะที่สนามบินของแต่ละประเทศ และจะอนุญาตให้มีการเดินทางไปในบางเมืองก่อนด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจนะคะ เพราะว่าวันนี้มีการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวแล้ว มีผลในวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งที่อยากจะประเมินนะคะว่าพอภาพรวมต่าง ๆ เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้เกิดการปรับฐานครั้งใหญ่นะคะ ในมุมมองของผู้จัดการกองทุน จะประเมินทิศทางของการลงทุนอย่างไรช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าดูจากปัจจัยในประเทศนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อของบ้านเราตอนนี้ก็เป็นศูนย์กันแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันทิศทางภาวะเศรษฐกิจโลกที่มีการปรับตัวลดลงไปก็มีผลต่อตลาดหุ้นไทยให้มีการปรับฐานลงมาด้วย แต่ว่าปัจจัยเสี่ยงก็ยังคงมีอยู่ในระยะข้างหน้าปัจจัยเสี่ยงอะไรที่นักลงทุนต้องติดตามวันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันด้วยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ 2 วันที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นผันผวนเหลือเกินหลังจากรับทราบผลของเฟดนะคะ เดี๋ยวขอไปตีความก่อนดีกว่า เฟดเขาตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับ 0% ไปจนถึงปี 2565 ทำไมนักลงทุนถึงไม่ตอบรับประเด็นนี้คะ
ซึ่งตัวที่เป็นประเด็นเนี่ยนะครับมีอยู่
ค่ะ
สองอันครับอันที่1เนี่ยนะครับก็คือทุกๆ6เดือนเนี่ยเฟดเขาจะมีการทำประมาณการภาวะเศรษฐกิจนะครับอันนี้รอบนี้เดือนมิถุนายนเนาะนะครับเราก็เทียบกับเดือน
ค่ะ
ธันวาปีที่แล้วนะครับ GDP ที่ประมาณการไว้เนี่ยคนละเรื่องกันนะครับปีที่แล้วเนี่ยมองไว้ว่าปี
ค่ะ ค่ะ
2020 เนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะขยายตัวได้ 2% ดูจากรูปนะครับ
ค่ะ
2% ในวงเล็บครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นติดลบ
ค่ะ
6.5 นะครับจาก 2% เป็นติดลบ
อืม
6.5 แล้วปีหน้าเนี่ยจากเดิมมองไว้นะครับ
ค่ะ
1.9 ปีหน้ากลายเป็น 5% เศรษฐกิจมันก็จะเป็นลักษณะเป็นตัว
อืม
V เนาะนะครับแต่ว่า
ค่ะ
อันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจปีนี้ก็ติดลบแน่นะเพียงแต่ว่าตัวเลขที่ออกมามันจะค่อนข้างเยอะกว่าที่คาดกันไว้นิดหน่อยตลาดก็ตอบรับในเชิงลบนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีประเด็นหนึ่งคนมองว่าเอ๊ะเฟดเนี่ยน่าจะทำอะไรมากกว่าที่เขาทำอยู่แล้วหรือเปล่านะครับมี2 ประเด็นที่พูดถึงกันบ่อยๆก็คืออันประเด็นที่1ก็คืออัตราดอกเบี้ยติดลบ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนนี้มันศูนย์อยู่แล้วถูกไหมครับคนมองว่า
ค่ะ อืม
สมควรจะติดลบหรือเปล่ามีอยู่ช่วงหนึ่งตลาดคิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมแต่ตอนนี้โอกาสมันก็ยังน้อยอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ปีนี้พอโควิดมายากกว่าเดิมนะครับถ้าเราลองดูรูปเนี่ยนะครับปี
อืม ค่ะ
2020 เนี่ยแทบไม่มีสินทรัพย์ประเภทไหนเลยที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวก นะครับ
อืม
ยกเว้นอยู่2อันก็คือ1ก็คือตัว ทองคำนะครับแล้วก็2ก็คือตัวพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเพราะว่าเขามีลดดอกเบี้ยมานะครับ2อันส่วน
ค่ะ ค่ะ
พวกหุ้นกู้เอกชนพวกตราสารทุนทั้งหลายเนี่ยเป็นปีที่ไม่ค่อยดีนักต้องเรียนกันตรงๆนะครับถึงแม้ว่า
อืม
มันจะดีขึ้นจากช่วงที่มันพีคๆในช่วงตอนมีนาคมก็ตามนะครับ
ค่ะ
ก็คือปีนี้ก็จะลงทุนยากนิดหน่อยยังอยู่ในโหมดที่ยังต้องระวังระมัดระวังเรื่องของความเสี่ยงภาพรวมให้มากขึ้นนะครับผม
เราประเมินนะคะปัจจัยที่ยังมีความเสี่ยงอยู่ที่นักลงทุนต้องติดตามแล้วก็ให้น้ำหนักความสำคัญกับมันมีปัจจัยอะไรบ้างคะ
ครับจริงๆถ้าเราพูดถึงนะครับมองไปข้างหน้าเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของโควิด -19 กับตัวเวฟ2ครับจริงๆ
ค่ะ
เป็นมุกตลกที่เขาพูดกันก็คือสหรัฐเนี่ย ไม่มีเวฟ2หรอกเพราะว่าเวฟแรกเนี่ยยังไม่จบเลยนะครับก็แล้วแต่จริงๆเราไม่เรียกเขาว่าเวฟไหนก็ได้เพียงแต่ว่ามันน่าจะขยับผู้ติดเชื้อมันน่าขยับขึ้นขึ้นลงลงเป็นระลอกคลื่นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละทำให้ตลาดเนี่ยน่าจะกังวลนะครับเพราะเนี่ยธุรกิจเนี่ยเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเนี่ยมันมีต้นทุนนะครับสมมุติว่าเราเปิดเสร็จอีกเดือนนึงอ้าว
อืม
โควิดระบาดต้องกลับมาปิดเนี่ยมันมีต้นทุนการเปิดปิด
ค่ะ
ธุรกิจก็ยังน่าจะลังเลอยู่จนกว่าจะกลับมาทำให้เต็มตัวการจ้างงานก็ไม่น่าจะฟื้นเพราะเดี๋ยวจ้างเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวจ้างเดี๋ยวหยุดเนี่ยมันมีต้นทุนในขณะเดียวกันนะครับนี่คือปัจจัยสำคัญอันที่1อันที่2ก็คือที่เป็นประเด็นอยู่ก็คือการเลือกตั้งในสหรัฐนะครับในช่วงปลายปี
อืม ค่ะ
นะครับปีที่แล้วเนี่ยตอนช่วงของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนพีคๆเนี่ยนะครับคะแนนเสียงของทรัมป์เนี่ยมาค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าสหรัฐเนี่ยทำดีลได้นะครับแล้วก็มีท่าทีนะที่ค่อนข้างได้รับประโยชน์จาก trade war ที่เราคุยกันแต่ปีนี้เนี่ยโควิดมานะครับแล้วก็มีเรื่องของการประท้วงถูกไหมครับ Black Lives Matter นะครับก็มา2อันคะแนนเสียงของทรัมป์เนี่ยก็
ค่ะ
ทรุดไปค่อนข้างเยอะถ้าดูจากโพลนะครับตอนนี้ก็ไปตามผู้สมัครที่เป็นแคนดิเดตอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรเนาะนะครับโดนัลด์ทรัมป์นะครับสามารถทำอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดตลอดนะครับก็ต้องรอดูนะครับแล้วช่วงพีคของการหาเสียงของการเลือกตั้งเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือน2เดือน
อืม
ข้างหน้านี้แหละนะครับมันก็มีความกังวลที่เราต้องระวังเพราะว่าความผันผวนของทรัมป์เนี่ย
ค่ะ
ความผันผวนที่เกิดจากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับการประเด็นที่3คือการประท้วงในอเมริกา
อืมค่ะ
นะครับเราเห็นตามภาพข่าวเนี่ยจริงๆจำนวนไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ามันก็ก่อให้เกิดความเสี่ยงของการระบาดที่เพิ่มขึ้นนะเพราะดูจากรูปก็ได้ไม่น่ามีผู้ที่ไปประท้วงท่านใด
ค่ะ
ใส่หน้ากากไปนะครับหรือไม่ได้ระมัดระวังตัวใช่มันก็มีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วสหรัฐเขาเป็นเศรษฐกิจเขาใหญ่นะครับถ้าเขายังมีความไม่แน่นอนสูงเนี่ยโลกก็พลอยน่าจะอยู่ใน
อืมใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
sentiment ที่ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะครับสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ 2ปัจจัยก็คือเรื่องของตัว
อืม
economic sentiment ก็คือแนวโน้มตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับออกมาบวกหรือลบอย่างนี้เป็นต้นและสุดท้ายก็คือการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์เขาจะทำให้เงินเนี่ยมันไหลไปยังสินทรัพย์นะครับที่นักลงทุนคิดว่าน่าจะได้รับผลประโยชน์นะครับโดยเฟดเนี่ยปั๊มเงินเข้าไปเรื่อยๆนะครับดอลลาร์ก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงเรื่อยๆเหมือนที่เราเห็นกันก็คือเงินก็ไหลมาทาง
ค่ะ
emerging market ทางบ้านเราบ้างทางฝั่งเอเชียประเทศอื่นๆบ้างนะครับเงินมันก็ไหลมานะครับตราบใดที่เฟดยังปั๊มเงินดอกเบี้ยสูงเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่ว่าสินทรัพย์เสี่ยงมันน่าจะขยับตัวขึ้นได้แต่ก็ต้องดูท่าทีของเฟดแล้วก็นโยบายอื่นประกอบกันปัจจัยเสี่ยงก็จะมีประมาณอยู่
อืม
4-5 อันที่เราต้องตามดูเรื่อยๆนะครับ บ้านเราเนี่ยคงไม่กลับไป 1,600 นะครับ
อืมค่ะ
คงยากมาก นะครับเพราะว่าแค่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าตลาดอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างแพง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เราก็ ถ้าหุ้นเด้งขึ้นมาผมว่ายังคิดว่ายังแนะนำให้ลดนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นฝั่งเอเชียฝั่งอเมริกานะครับเพราะ
ค่ะ
valuation ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แพงนะครับ ผลประกอบการนี้ไม่ได้เลยนะครับหุ้นกลุ่มเดียวที่ช่วยพยุงตลาดอยู่อย่างที่เราพอทราบกันก็คือกลุ่มเทค
ค่ะ
นะครับ earning ได้
ค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าจะลงทุนอะไรต้องติดตามปัจจัยดีๆนะคะเพราะว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยหรือว่าแม้แต่ปัจจัยสนับสนุนมันเปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดเวลาแต่ว่าถ้าใครบอกว่ายังฟังไม่จุใจเราสามารถฟังอีกรอบหนึ่งได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อาใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะฟังแบบเต็มๆเลยนะคะทั้งหมดเนี่ยเกือบๆ1ชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะไปประเมินสถานการณ์การลงทุนกันไม่ไปจบที่ 1,600 ตลาดหุ้นไทยจะไปจบอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็จะมีการจัดสรรพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมสร้างผลตอบแทนให้กับท่านต่อจากนี้อย่างไรติดตามกันได้นะคะในวันอาทิตย์ค่ะเวลา
อืม ค่ะ
21 นาฬิกาผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ
ค่ะ
คู่ขนานกันเลย2ทางระหว่างการเงินธนาคาร
อืม
และ Money and Banking Television ค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าพลาดไม่ได้กันเลยนะคะเพราะว่าจับจังหวะการลงทุนกันด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงต่อไปมาดูสีสันต่างประเทศกันต่อค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ต้องบอกว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็มีการปรับตัวลดลงไปตามตลาดหุ้นต่างประเทศ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยมีการปรับตัวร่วงลงไปค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะคะ
อา ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงบ่ายก็ rebound ขึ้นมาได้ แต่ว่าวันนี้ก็ยังปิดไปในแดนลบกันอยู่ค่ะ หุ้นไทยปิดกันไป 14.21 จุดนะคะ ยืนกันอยู่ที่ 1,382.56 จุด ปรับตัวลดลงไปประมาณ 1.02% ค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 85,786.80 ล้านบาท นักวิเคราะห์มีการเปิดเผยนะคะ หุ้นไทยวันนี้เจอแรงขายทำกำไร หลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นไปมากก่อนหน้านี้ค่ะ ขณะเดียวกันก็เป็นไปตามทิศทางตลาดหุ้นภูมิภาคกันด้วย ขณะเดียวกันนะคะ ก็ยังคงต้องติดตามสัปดาห์หน้านะคะ เพราะว่าจะมีหุ้นเข้าหุ้นออกในเซ็ต50 แล้วก็เซ็ต100ค่ะ มีการ preview งบไตรมาสที่ 2 ด้วย แล้วก็มี Windows Dressing ก่อนปิดงบไตรมาสที่ 2 ด้วย คาดการตลาดแกว่ง sideway นะคะ ในกรอบ 1,350 ถึง 1,400 จุด วันนี้นะคะ 5 อันดับหลักทรัพย์ มีซูเปอร์ที่บวกขึ้นมาได้ 5% นะคะ นอกนั้นก็มีการปรับตัวย่อลงไปค่ะ
ค่ะไปดูกันต่อนะคะที่บรรยากาศการซื้อขายในฝากฝั่งเอเชียนะคะอย่างที่รายงานกันไปว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อวานนี้ปรับตัวทรุดตัวเรียกว่าทรุดตัวเลยนะคะลงมาค่อนข้างจะแรง 1,800 จุดนะคะทำให้บรรยากาศการลงทุนในเช้าวันนี้ตั้งแต่เช้าจนสิ้นสุดของการซื้อขายในช่วงบ่ายของตลาดเอเชียร่วงลงมาไม่เป็นท่าละค่ะนำโดยทางด้านของตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าร่วงแรงกว่า 3% เลยนะคะก่อนที่จะ rebound กลับขึ้นมาได้เล็กน้อยเนื่องจากกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดรอบที่ 2 ของไวรัสโควิดซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะสำหรับเกาหลีใต้เริ่มกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สามารถควบคุมได้ในช่วงเวลาหนึ่งแต่พอ reopen นะคะก็สามารถที่จะเรียกว่ากลับมาติดเชื้อกันได้ในจำนวนที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวก็เลยสร้างความวิตกกังวลแล้วค่ะในขณะเดียวกันไปดูทิศทางของเงินอัตราแลกเปลี่ยนกันบ้างเงินบาทวันนี้นะคะมีทิศทางของการขยับแข็งค่านะคะเปิดตลาดช่วงเช้า 31 บาท 13 สตางค์นะคะปิดตลาดที่ 30 บาท 97 สตางค์นะคะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอติดตามด้วยเงินทุนไหลเข้าไหมนะคะสัปดาห์หน้าประเมินกันที่ 30 บาท 55 ถึง 31 บาท 30 สตางค์ค่ะ
มาดูฝากฝั่งสหรัฐกันสักนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาดัชนีที่มีการปรับตัวลดลงไปแน่นอนว่าไม่ทำให้นักลงทุนตกใจนาน วันนี้ก็น่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นได้
ค่ะ
สะท้อนได้จากในส่วนของตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์กันก่อนเลยที่ต้องบอกว่าพอเปิดตลาดมานั้นก็ปรับบวกขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าขณะเดียวกันวันนี้มีประเด็นที่น่าติดตามค่ะ เพราะว่าล่าสุดทางด้านของประธานและ CEO ของ Boeing เขามีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าอุตสาหกรรมการบินของโลกจะฟื้นตัวและเติบโตได้อีกครั้งแม้ว่าได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ มีการแสดงความเห็นนะคะว่าอุตสาหกรรมการบินจะใช้เวลา 2-3 ปี จะกลับมาสู่ระดับเมื่อปี 2562 และจะใช้เวลาต่ออีก 3 ปีนะคะ ที่จะสามารถปรับตัวดีขึ้นได้ค่ะ
สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนี่เขาจับตาอีกหุ้นหนึ่งด้วยนะคะเทสลานะคะหลังจากที่ราคาหุ้นพุ่งทะยานไปกว่า
อืม ค่ะ
1,000 ดอลลาร์ต่อหุ้นนะคะแล้วก็จับตาว่าจะมีแรงเทขายเมื่อไหร่หลังจากที่มีบางโบรกเริ่มมีการปรับลดอันดับเครดิตหรือว่าปรับลดน้ำหนักการลงทุนบ้างแล้วนะคะเนื่องจากหุ้นพุ่งทะยานมากๆส่วนทิศทางของตลาดในโซนยุโรปค่ะต้องยอมรับเลยว่าอย่างที่รายงานไปตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยสู้ดีนะคะอังกฤษเปิดเผยตัวเลข
ค่ะ อืม
GDP ทรุดตัวลงกว่า 20% นะคะจากเดือนเมษายนก็คือเมษายนทรุดตัวลงไปติดลบ 20% จากเดือนมีนาคมนะคะต่อจากนี้ต้องรอดูแล้วว่าการฟื้นตัวหรือว่าการ reopen นั้นจะสามารถทำให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวได้มากแค่ไหนค่ะ
ส่วนใครที่บอกว่าอยากจะหาช่องทางการออมแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงไม่เท่ากับหุ้นนะคือมีความเสี่ยงน้อยกว่าหุ้นนะคะดังนั้นค่ะวันนี้มีทางด้านของกองทุนจากบลจ.บัวหลวงมาฝากกันด้วยนะคะทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะก็มีการแนะนำโอกาสเข้าลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการออมชนิดเพื่อการออมพิเศษหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
Super Saving Fund Extra หรือว่า SSFX นะคะที่มีนโยบายลงทุนในหุ้นไทยไม่น้อยกว่า 65% และสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 200,000 บาทมีกำหนดถือลงทุนไม่น้อยกว่า 10 ปีนับจากวันที่ซื้อค่ะซึ่งจะลงทุนได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะก็แนะนำนะคะว่าเน้นลงทุนหุ้นขนาดใหญ่เช่นกองทุน KFS 100 SSFX ค่ะที่ลงทุนตามดัชนีเซ็ต100มีเงินปันผลหรือว่าอีกหนึ่งกองทุนนะคะก็คือกองทุนภัทรเซ็ต50 ESG SSFX ค่ะที่ลงทุนตามดัชนีเซ็ต50ไม่มีเงินปันผลซึ่งทั้งสองกองทุนมีจุดเด่นนะคะค่าธรรมเนียมการบริหารค่อนข้างต่ำหรือว่ากองทุนรวมผสมที่ลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภทค่ะเช่นกองทุน MTF SSFX นะคะที่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลอย่างน้อยปีละ1ครั้งเน้นกระจายการลงทุนในหุ้นตราสารหนี้แล้วก็หน่วยทรัสในอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
แน่นอนนะคะกองทุนรวมเพื่อการออมชนิดพิเศษนี้เนี่ยนะคะเหลือเวลาอีกแค่ 12 วันเท่านั้นจะลงทุนได้นะคะโดยที่สามารถลงทุนได้ไม่เกิน
ค่ะ
200,000 บาทแล้วค่ะก็รีบๆตัดสินใจกันนะคะเป็นพอร์ตการลงทุนที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะวันจันทร์หน้า 4 ทุ่มกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ